สวัสดีครับ วันนี้เจอกับน้องเบียร์4x4อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมมีรถเข้าใหม่มานำเสนออีกแล้วนะครับ เป็น Toyota revo นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.8 นะครับ เป็นตอนเดียว 4 วินนะครับ ปี 22 นะครับ คันนี้รถแบบเดิมๆเลยครับ เดิมโรงงานเลยครับคันนี้นะครับ มาลองดูรายละเอียดกันนะครับ รถปี 22 แท้นะครับ ไมล์ 5,800 กว่ากิโลนะครับ เดิมสนิทเลยนะครับ ใครหารถสภาพป้ายแดงนะครับ แวะมาดูคันนี้ก่อนนะครับ สวยๆเลยครับ คันนี้ผมตั้งอยู่ 579,000 บาทนะครับ ประวัติดีจัดเต็มได้เลยนะครับ ผ่อนอยู่ประมาณ 1,600 กว่าบาทเองนะครับ สวยๆนะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นป้ายแดงเกือบ 800,000 นะครับ 740,000 กว่าบาทเลย นะครับ ใครที่จะซื้อเงินสดนะครับ แวะมาดูคันนี้ก่อนนะครับ มาลองดูรายละเอียดของตัวรถกันนะครับ นี่ เดิมสนิทเลยนะครับ ไม่ลุย คือเอาง่ายๆยังไม่ได้ใช้มากกว่า <laughs> วิ่งทั่วไปอะครับ ยังไม่ได้สมกับที่เป็นโฟวินเลยนะครับ มาลองดูไมล์ 5,877 กิโล นะครับ สวยๆ เดิมๆ มือเดียวป้ายแดงสีเดิมทั้งคันนะครับ ไม่น็อตไม่มีขยับเลยนะครับ มีริ้วรอยเล็กน้อยตามการใช้งานนะครับ ดูพวกน็อตพวกอะไรมันอาร์คเดิมๆหมด คือจริงๆ รถพวกนี้รีวิวยากนะครับ เพราะว่า <laughs> มันเหมือนรถใหม่ป้ายแดงไงครับ มันไม่รู้จะรีวิวตรงไหนนะครับ มันเดิมหมดทุกจุดนะครับ แล้วก็ช่วงล่างอะไรไม่ลุยเลยนะครับ ดูสี เดิมๆบางๆโรงงานเม็ดอาร์คเดิมๆเหมือนไหมฮะ นี่อาร์คเดิมโรงงานลองดูช่วงล่างกันนิดนึงครับ ช่วงล่างสวยๆเลยครับ คันนี้ เห็นไหมช่วงล่างนี่แบบไม่ได้ลุยไม่ได้อะไรเลยครับ สวยๆเดิมๆแห้งๆเลยครับ เดิมๆโรงงานยังไงก็อย่างนั้นเลยครับ รถปี 22 แท้นะครับ มือเดียวป้ายแดงเดิมๆ ไม่แต่งไม่เจาะกระบะนะครับเจาะกระบะมาแล้วครับคันนี้นะครับ แต่ไม่ลุยไม่บรรทุกนะครับ ลองมาดู นิดนึงครับ เห็นไหมฮะสวยๆเดิมๆแห้งๆเลย นะครับ อันนี้ผมเพิ่งได้มานะครับ เดี๋ยวทำความสะอาด ให้เอี่ยมๆเลยครับ อันนี้รีวิวให้ดูก่อนนะครับ รถสวยๆเดิมๆนะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ นี่ สีเดิมทั้งคันนะครับ สวยๆเลย นะครับ ดูล้อนะครับ เดิมโรงงานหมดทุกอย่างเลยครับคันนี้นะครับ ผมตั้งราคาอยู่ 579,000 บาทนะครับ สนใจก็ทักหรือโทรมาสอบถามน้องเบียร์ได้นะครับ ผมอยู่รามคำแหง 187/1 กทมนะครับ มาดูมาทดลองขับก่อนนะครับ ของผมจะคัดแต่รถสวยเดิมทุกคันมาให้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิด รถนิดนึงนะครับ ผมจะคัดแต่รถสวยๆเดิมมือเดียวป้ายแดงมาให้นะครับ นี่ เห็นไหมครับ กริบๆเลยนะครับ เกียร์โฟเกียร์เครื่องปกติหมดนะครับแล้วก็คันนี้เพจจะอยู่ตรง ประตูแล้วนะครับ22มันมี ช่วงต้นกับช่วงปลายนะครับเพจก็จะอยู่ที่ประตูแล้ว นะครับสวยๆเดิมๆสนิทเลยนะครับรีโวผมมีทุกสีเลยนะครับสีเทาสีขาวแล้วก็สีบรอนซ์เงินนะครับเดี๋ยวรอสีบรอนซ์เงินเก็บงานเสร็จอะไรเสร็จผมจะรีวิวทีเดียว3คันให้ดูเลยนะครับลูกค้าจะได้เลือกเลยนะครับ ดูนะครับ น็อตไม่มีขยับไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับเห็นไหมฮะ สวยๆสนิทเลย นะครับดู ห้องเครื่องห้องอะไรสวยหมดทุกอย่างนะครับ อาร์คเดิมโรงงานหมดเลยครับ กริบๆเลยฮะคันนี้ นะครับ นี่ขนาดยังไม่ได้ล้างเนาะ แห้งๆกริบๆเลยนะครับ ใครสนใจก็ทักหรือโทรมาสอบถามน้องเบียร์ได้นะครับเบอร์0852374942นะครับมีบริการไฟแนนซ์เซ็นทั่วประเทศนะครับ ดูสติกเกอร์โรงงาน บางๆเดิมๆหมดเลยครับ เดี๋ยวไปลองพวก เกียร์นะครับลองเครื่องกันดูนะครับ อันนี้คือรถใหม่ยังไงคันนี้ก็อย่างนั้นเลยฮะ ดูรถใหม่แค่ 5,800 กว่ากิโล นะครับ ลองหมุน 4 High นะครับ เสร็จแล้วครับเรียบร้อย 4 High ขยับรถให้เขาหน่อย นะครับ อันนี้ 4 High ครับเข้าเรียบร้อยแล้วลองมาดู 4 Low เกียร์ต้องอยู่เกียร์ว่างกดแล้วก็หมุนครับ เรียบร้อยครับ เหมือนรถโชว์รูมอะครับ สวยแบบ ไม่ลุยด้วยนะครับใครหาไว้นะครับสนใจก็โทรหรือทักมาสอบถามน้องเบียร์ได้นะครับผมอยู่รามคำแหง 187/1 กทมนะครับ ผ่อน อยู่ 1,600 อันนี้แบบจัดเต็มเลยนะครับคันนี้จัดได้เกินๆเลยครับ รถสวยๆกิ๊บๆนะครับ แบบไม่มีที่ติอะรถยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยดูดิ แบบ เดิมโรงงานนะครับเจ้าของเดิมใช้น้อยมากๆนะครับ สวยสนิทเลยเดี๋ยวผมทำความสะอาดอะไรให้หมดนะครับนี่อันนี้เพิ่งได้มานะครับก็ ยังไงถ้าสนใจก็โทรหาน้องเบียร์ได้นะครับน้องเบียร์อยู่รามคำแหง 187/1 นะครับมีบริการไฟแนนซ์เซ็นทั่วประเทศนะครับมาดูมาทดลองขับก่อนของผมรายงานตรงทุกจุดนะครับไม่มีหมกเม็ด ผมจะคัดแต่รถสวยๆเดิมๆมือเดียวป้ายแดงมาให้นะครับ ช่วงนี้รถโฟวินถามว่าราคาแรงไหมก็ราคาแรงอยู่ครับแต่ว่าหลังจากนี้พอฤดูฝนน่าจะแรงกว่านี้นะครับใครที่สนใจดูไว้ช่วงนี้ครับราคาค่อนข้างจะจับต้องได้นะครับ ยังไงขอบพระคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ